R นะฮะ เอาลืมรุ่นเฉยเลย อันนี้ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ ก็นี่นะ ในรูปนี้จะเป็นคลิก 125i นะครับ เป็นตัว
ดิวศักดา
สวัสดีนะฮะก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีเบาะ คลิกนะครับผมปาดแบบทรงเชงนะฮะ บางนะครับผมเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เป็นสีแดงสดนะครับ ว่าทรงมันจะประมาณไหนนะฮะนี่ ก็นี่นะในรูปนี้จะเป็นคลิก 125i นะครับเป็นตัว ที่ค่อนข้างที่จะคนขับเยอะพอสมควรนะครับผมก็ แต่งประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้ก็จะได้บางประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแดงสดนะครับผมเป็นแดงของทางร้านที่ขายออกดีมากนะครับผม ก็ใครสนใจรุ่นไหนก็ลองทักเข้ามาถามได้นะครับผม มีเกือบ ไม่ใช่ดิมีทุกเกือบจะทุกรุ่นนะฮะ เบาะสำเร็จนะครับผมหรือหนังแผ่นอะไรเนี่ยก็มีหมดนะครับผม หรือคลิกทรงนี้ก็มีนะครับผมเป็นทรงกลางก็ได้นะ นี่นะฮะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมทรงบางเรียบนะฮะ ก็อันนี้รอลูกค้ามารับนะครับผม ใครสนใจก็ทักเพจมาได้นะครับผม นี่นะฮะเป็น 125i นะฮะ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับเป็นตัว ขายดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมหนังแดงสดนะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเบาะที่ลูกค้ามาทำนะครับไม่ใช่เบาะ ขายนะครับผม แต่เบาะขายก็มีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยว 125 R นะฮะเอาลืมรุ่นเฉยเลย เป็น 125R นะครับรอลูกค้ามาเอาเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นแดงสดนะโอ้แดงสดขายดีมากนะครับผมแดงสดขายดีมากนะครับ ก็นี่นะฮะใครสนใจแบบไหนก็ลองทักมาถามได้นะครับผม แต่ผมจะลองหาตัวอย่างให้ดูนะฮะถ้าหาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น X Max นะครับผมเป็นสีแดงสดอีกแล้วนะครับผมโอ้โหแดงสดนี่ ขายดีจัดนะครับแดงสดกับแดงเลือดหมูนะครับผมขายดีมากนะครับช่วงนี้ ก็หายหน้าหายตาไปนานนะพอดี งานเยอะมากนะครับผมไม่มีเวลาตัดต่อให้เพื่อนๆดูเลยนะครับไม่มีเวลาตัดคลิปเลยนะฮะ ก็นะ ก็เดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับเพราะว่า ถ่ายมาแป๊บเดียวลูกค้าก็มาเอารถแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ